อามาค่ะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมารู้ในเรื่องของการสรุปบทเรียน ในเรื่องของ รายวิชาทัศนศิลป์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้เนี่ยครูจะมาพูดในเรื่องของทัศนธาตุ ซึ่งเราเรียนไปตั้งแต่แรกแล้วว่าทัศนธาตุเนี่ยมันคืออะไร ทัศนธาตุคือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ สามารถรับรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นจากตา การรับรู้ด้วยการสัมผัสเอ่ยการ จับเอ่ยการหยิบเอ่ยนะคะ ส่วนในเรื่องของทัศนธาตุก็จะแบ่งออกเป็น หลายประเภทดังนี้ นั่นก็คือในเรื่องของจุดเป็นองค์ประกอบของทัศนธาตุนะคะ เส้น เส้นตรง เส้นโค้ง เส้นหยัก เส้นเฉียง สี โทนสีร้อน โทนสีเย็น รูปร่าง รูปทรง น้ำหนัก พื้นที่ว่าง พื้นผิว พื้นผิวเนี่ยเราก็จะเกิดได้ด้วยการเห็นด้วยตาเอ่ยก็ได้ สัมผัสก็ได้นะคะ เช่นกัน ส่วนในเรื่องของงานประติมากรรมค่ะลูก ในเรื่องต่อมาที่เราจะพูดกันก็เป็นในเรื่องของงานประติมากรรม แบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ งานประติมากรรมแบบนูนต่ำ งานประติมากรรมแบบนูนสูง แล้วก็งานประติมากรรมแบบลอยตัว งานประติมากรรมแบบนูนต่ำเนี่ยน้องสามารถจำได้ง่ายๆเลยก็คือ พื้นหลังติดแนบสนิทโผล่มาแค่เล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่น เหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทอะค่ะลูกเห็นไหมคะ มันโผล่มาแค่นิดเดียว มันจะมีความแบนกว่างานประติมากรรมนูนสูง ต่อมาจะเป็นในเรื่องของงานประติมากรรมนูนสูง ประติมากรรมที่ไม่ลอยตัว ประติมากรรมที่มีพื้นหลัง แต่ว่าพื้นหลังเนี่ยจะติดกับพื้นใช่ไหมคะ ตัวของงานประติมากรรมจะมีความยื่นออกมาจากพื้นหลังค่อนข้างที่จะเยอะ หรืออาจจะเลยครึ่งหนึ่งของชิ้นงาน แต่ยังต้องมีฉากหลังเป็นส่วนประกอบอยู่ ต่อมาเป็นในเรื่องของประติมากรรมแบบลอยตัว อันนี้เนี่ยก็คือน้องจะรู้ได้เลยว่ามันลอยตัวเพราะอะไร เพราะมันสามารถเห็นได้เลยรอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหล่อเอยการแกะสลักการขึ้นรูปแบบไหนก็ตาม สามารถเห็นได้รอบด้าน ไม่มีพื้นหลัง แต่ว่ามีฐานรองรับ อ่า ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันระหว่าง สามแบบ นูนต่ำ นูนสูง แล้วก็ลอยตัว ประติมากรรมมีแค่สามอย่างตัวนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของงานปูนปลาสเตอร์ ปูนปลาสเตอร์เนี่ยก็คือที่เราได้ทำการหล่อปูนปลาสเตอร์ไปใช่ไหมคะ ปูนปลาสเตอร์เนี่ยจะมีลักษณะแบบไหน มีลักษณะเบาค่ะ ถ้าแห้งสนิทแล้วจะมีลักษณะเบา แต่ถ้ามันไม่แห้งเนี่ยมันจะมีลักษณะยังไงคะ หนัก ชุ่มน้ำมีลักษณะแบบเย็นๆเนาะ แต่ถ้าปูนมันเริ่มเซตตัวมันจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นมา และในตัวของปูนปลาสเตอร์เนี่ยจะมี การแห้งไว แข็งตัวได้ไว แห้งได้ไว เหมาะสำหรับการหล่อชิ้นงานที่ต้องการความรวดเร็ว นะคะ ต้องผสมในปริมาณที่เหมาะสมกับแม่พิมพ์ ถ้าผสมเยอะเกินไปมากกว่าแม่พิมพ์ที่เราจะรองรับได้ไหม ได้แต่ว่าปูนก็จะเสียไปเลยเพราะไม่สามารถเก็บได้นะคะ ดังนั้นการส่วนผสมของปูนปลาสเตอร์เนี่ยก็จะมีทั้งปูนปลาสเตอร์ใช้ผสมกับอะไรใช้ผสมกับน้ำ ปริมาณในการใส่ปูน ก็คือบอกได้ง่ายๆก็คือน้ำหนึ่งแก้วน้องจะต้องใส่ปูนให้มันท่วมจนนะจนปูนมันเอ่อ แล้วก็อิ่มน้ำแล้วถึงค่อยคน ห้ามคนไป ตีไปคนไปใส่ไปปูนปลาสเตอร์จะมันมันจะไม่ค่อยแข็ง นะคะ ต่อไปในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ค่ะลูกหรือว่า composition art อันนี้นี่เป็นตัวหลักสำคัญของงานทัศนศิลป์หลากหลายรูปแบบ เพราะจะต้องเป็นตัวประกอบเอกของงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะแบบไหนก็ตามนะคะ ก็จะต้องมีงานในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์เกิดขึ้น การนำสิ่งต่างๆนะคะ มาประยุกต์ใช้ มาดัดแปลง มาสร้างสรรค์ จัดร่วมเข้าด้วยกันตามสัดส่วนรูปร่างรูปทรงตามที่เราต้องการ เพื่อให้เกิดผลงานที่มีความเหมาะสม สวยงาม น่าสนใจ และมีจุดเด่น จุดนำเสนอเรื่องราว ภาพรวมของงานว่าด้วยเรื่องราวต่างๆ วัตถุประสงค์ในการออกแบบในการทำงานในการสร้างสรรค์ผลงานของเรา ดังนั้นองค์ประกอบศิลป์ก็จะรวบรวมทุกอย่าง ทั้งจะเป็นเอกภาพ ดุลยภาพ ทุกอย่างของภาพ เอกภาพคืออะไร เอกภาพก็คือ ซ้ายขวาเท่ากัน มีความเป็นเอกภาพ ไม่หลีกหนีซึ่งกันและกันมากจนเกินไป ใช้สีไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้สีโทนร้อน มันก็จะต้องเป็นโทนร้อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โทนเย็นเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้ตัดกันระหว่างโทนร้อนและโทนโทนเย็น เราจะไม่ใช้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าน้องจะใช้แบบโทนเย็น มันก็จะเป็นโทนเย็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โทนร้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ต้องเลือกเอานะคะ ในการจัดคอมโพสของการใช้สี การใช้เส้น เส้นตรง เส้นโค้ง ทำยังไงให้ภาพเรามีจุดเด่น จุดรอง ภาพทุกภาพต้องมีจุดเด่น อาจจะใช้ลักษณะที่มีความ ใหญ่ด้วยรูปร่าง มีความแข็งแกร่ง ด้วยการใช้สีที่หนักแน่น มากกว่าภาพอื่นๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองดูนะคะ ต่อมาเป็นประเภทของสีค่ะเราก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือสีโปสเตอร์ สีโปสเตอร์เนี่ยน้องจำไว้เลยว่าสีโปสเตอร์จะมีเนื้อสีที่เยอะแล้วก็ทึบแสง แต่แห้งแล้วกันน้ำไหม แห้งแล้วสีโปสเตอร์ไม่กันน้ำนะคะ สีโปสเตอร์ไม่สามารถกันน้ำได้ ต่อมาในเรื่องของสีน้ำค่ะลูก ก็จะมีลักษณะที่เปียกชุ่ม โปร่งแสง ไม่มีเนื้อสี แห้งช้า ใช้น้ำเป็นส่วนประกอบเยอะ แล้วก็ไม่ได้กันน้ำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีอะคริลิกเนี่ยจะแตกต่างแตกต่างจากสองสีนี้เป็นอย่างมาก สีอะคริลิกเนี่ยจะเป็นตัวเด่น นั่นก็คือมีลักษณะที่แห้งแล้วกันน้ำได้ เป็นสีที่กันน้ำได้ แต่ก็โปร่งแสงเหมือนสีน้ำ ลักษณะโปร่งแสงเหมือนกับสีน้ำเลย แต่ว่ามีความแห้งไวกว่าสีน้ำ สีน้ำแห้งช้านะ แต่ว่าสีอะคริลิกคือแห้งไว โอเค ต่อมาเป็นในเรื่องของเทคนิคสื่อผสมค่ะ หรือว่า Mixed Media Art Mixed Media Art หรือว่าเทคนิคสื่อผสมก็คือการที่เราใช้หลากหลายเทคนิคเข้าด้วยกันในภาพภาพเดียว อาจจะใช้สีที่มากกว่าหนึ่งสี โดยปกติแล้วเราจะใช้สีน้ำก็คือสีน้ำทั้งแผ่น สีอะคริลิก สีโปสเตอร์ก็ทั้งแผ่น ทีนี้พอมันเป็นงานเทคนิคของสื่อผสมอะค่ะ เราก็จะประกอบการใช้สี โดยการใช้สีที่มากกว่าสองสีขึ้นไป อาจจะเป็นสีเทียน สีชอล์กเพิ่มมาบวกกับสีน้ำ บวกกับสีโปสเตอร์ก็ได้ หรืออาจจะใช้เทคนิคการแปะกระดาษได้ไหม ได้ การนำโลหะ การนำสิ่งของต่างๆมาสร้างให้เกิดเป็นชิ้นงาน ประกอบเข้าด้วยกันกับสี ประกอบเข้าด้วยกันกับการสร้างชิ้นงานที่มีหลากหลาย มากกว่าหนึ่งเทคนิค เขาเรียกว่างานสื่อผสมหรือ Mixed Media Art นะคะ ต่อมาสีเอกลงค่ะลูก สีเอกลงจะเป็นโทนของ monochrome monochrome ก็คืออะไร monochrome ก็คือการใช้สีแบบสีเดียว แต่ไล่เลเวลความเข้ม ไล่เลเวลความเข้ม ไล่เลเวลความอ่อน โดยการใช้น้ำในการเจือจางเข้าไป รูปแบบการใช้สีก็จะมีการใช้สีเพียงแค่สีเดียว หรือการใช้สีเพียงแค่หลอดเดียว ไล่น้ำหนักอ่อนและเข้ม โดยการเจือจางของน้ำนั่นเอง ต่อมาในเรื่องของการออกแบบค่ะ เป็นเรื่องสุดท้ายของม .ห้า ในเรื่องของการออกแบบนะคะ น้องก็จะมีในเรื่องของการออกแบบแบบสองมิติ แบบสามมิติให้เกิดความสวยงาม การออกแบบเนี่ยเน้นหลักๆเลยก็คือการปรุงแต่งการประกอบของศิลปินที่สร้างจากการใช้เส้น ใช้แสง ใช้เงา ใช้ลักษณะพื้นผิว ขนาดรูปร่างต่างๆ ให้เกิดรูปแบบใหม่ตามที่ตัวศิลปินต้องการเอง และที่สำคัญหลักของการออกแบบก็คือการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ การใช้ว่าประโยชน์ใช้สอยมีอะไรบ้าง เราก็ต้องคำนึงถึงด้วยในเรื่องของการออกแบบ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ